สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ครั้งนี้แล้วก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะหลังจากที่ครูเนี่ยค่ะ หายหน้าหายตาไปนานนะคะ ครั้งนี้นะคะเราก็จะมาทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเนาะ บางคนก็อาจจะรู้แล้วหรือบางคนก็ยังไม่รู้ ถ้าคนไหนยังไม่รู้นะคะ ก็ลองมา ดูคลิปการสอนของครูได้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะทำได้โดย การเอาจำนวนนับนะคะ นี่คือจำนวนข้างหน้าตรงนี้นะคะ เลขห้าเนี่ยคือจำนวนนับนะคะ คูณด้วยส่วนส่วนก็คือเก้าและเศษก็คือเลขสามนะคะอ่ะเรามาดู ก็จะได้เท่ากับ เอาจำนวนนับนะคะก็คือห้า คูณส่วนก็คือเก้า อ่ะ บวกด้วยตัวเศษ ตัวเศษก็คือเลขสามก็บวกสาม ส่วนเหมือนเดิมก็คือเก้านะคะ ก็คือส่วนเก้า ทำในวงเล็บก่อนนะคะเก้าคูณห้า เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้า บวกสามส่วนเหมือนเดิมคือเก้า ก็จะได้เท่ากับสี่สิบห้าบวกสามเป็น สี่สิบแปดส่วนเก้าคำตอบก็คือเศษสี่สิบแปดส่วนเก้านะคะ มาดูอันที่สองนะคะ อันที่สองข้อที่สองนะคะ โจทย์ให้มาก็คือสามเศษสิบส่วนสิบห้า เอาสามคูณสิบห้าแล้วบวกด้วยสิบหรือเราท่องว่าหน้าคูณล่างบวกบนนั่นเองนะคะได้เท่ากับ จำนวนนับคือสามคือหน้าคูณล่างก็คือสิบห้า บวกบนที่เป็นตัวเศษก็คือสิบนะคะส่วนเหมือนเดิม เท่ากับสิบห้า ส่วนเหมือนเดิมคือสิบห้านะคะก็จะได้เท่ากับสามคูณสิบห้า สามคูณสิบห้าเป็น สี่สิบห้าบวก สิบ ส่วนสิบห้าเหมือนเดิมนะคะได้เท่ากับ สี่สิบห้าบวกสิบเป็น ห้าสิบห้าส่วนสิบห้าคำตอบก็คือเศษ ห้าสิบห้าส่วนสิบห้านะคะ มาดูข้อสามข้อสามก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็คือหน้าคูณล่างบวกบนนั่นเอง หน้าคูณล่างบวกบนหน้าก็คือจำนวนนับก็คือสิบสองคูณล่างที่เป็นตัวส่วนก็คือสิบเอ็ดส่วน บวกบนก็คือตัวเศษก็คือเจ็ดนะคะก็จะได้เท่ากับ หน้าคือสิบสองคูณล่างเป็นส่วนสิบเอ็ด บวกบนที่เป็นตัวเศษเจ็ดส่วนเหมือนเดิมค่ะกำหนดให้สิบเอ็ดเราก็ต้องเป็นส่วนสิบเอ็ดเหมือนเดิมก็จะได้เท่ากับ สิบสองคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองบวก เจ็ดส่วนเหมือนเดิมคือสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสองบวกเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าส่วนเหมือนเดิมคือสิบเอ็ดนะคะคำตอบที่ได้ก็คือเศษสามสิบอ่าคำตอบที่ได้ก็คือเศษหนึ่งร้อยสามสิบเก้าส่วนสิบเอ็ดนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ นักเรียนก็ลองทำดูเนาะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ